2,000แพ้ชนะให้
นี่ฮะด้านหน้าเป็นอาจารย์สกลเนี่ย
เป็นทั้งหมด 4,000 นะครับ
นี่รถขนฝันโรงเรียนหมอนทองวิทยา
ให้นะครับแต่มีอาชีพรวมกันแล้วลูกละ2,000 ตอนนี้ที่จะได้แน่ๆนะครับได้ยิงหนึ่งลูกจะได้2,000แล้วก็ได้อีก4,000 6,000แล้ว
นะครับผู้คนจำนวนมาก FC แฟนคลับหมอนทองวิทยา
ทุกรุ่นทุก
นี่อาจารย์สกล มาแล้วมาแล้ว นี่ท่าน ดาราของเรา
ตาม ตำรวจไม่ไปเหรอ ไป ต้องประกบไปเลยประกบไปเลย ไปเลย รอ
นี่น้องเฟย์ครับน้องเฟย์ มาข้างนอกมารอกันเยอะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
โอ้ยช้าเดินรอนักบอล
หมอนทองมาครับตอนนี้ นำโดยอาจารย์สกลนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมหมอนทอง หนูหนูไปนี่หนูหนู ครับก็จะเป็นนะครับฟุตบอลนะครับนัดพิเศษนะครับระหว่างนะครับอาวุโสนะครับ บนจระเข้สัมพันธ์นะครับพบกับทีมหมอนทองนะครับด้านนั่งนั่งนะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับด้านหลังยืนย่อหน่อยด้านหลังจะได้เห็น ย่อหน่อยย่อ
ตอนนี้ก็เป็นการแจกเสื้อนะนี่น้องหมอนทอง น้องเต้หมอนทองมาแล้ว นี้ให้นักกีฬาแจก
ค่ะขอเสียง
เสื้อก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแข่งขันต่อไป
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงนะคะจากเรื่องภาพยนตร์ปอบดิบดิบค่ะเดี๋ยวให้น้องได้ทำการแจกเสื้อภาพยนตร์นะคะแต่พิธีกรยังไม่ได้เลยนะคะ
โอ้คนเยอะมากเลย
มีตัวเดียวเลย VIP จระเข้สามพันพบกับหมอนทองวิทยา เป็นนะครับฟุตบอลอาวุโสนะครับของจระเข้สามพันนะครับพบกับหมอนทองวิทยานะครับ ขณะนี้นะครับกลางสนาม นะครับ เมื่อสักครู่ผมได้ยินว่าจะวอร์มนะครับไม่ทราบว่าหมอนทองไปวอร์มตรงไหนมาแล้วหรือเปล่า นะครับเพราะว่า เวลา
ถ้วยรางวัลนะคะสำหรับการแข่งขันคู่ไฮไลท์พิเศษในวันนี้ค่ะ
ขึ้นรถกันเด้อเดี๋ยวไปที่หลังวุ่นวายเด้อ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
หน้าแม่งเดียวจัดอะ หน้าเดียว หน้าตึงอ่ะ ตื้อแม่ง
อันนี้นะครับพี่นันหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับตอนนี้กำลังจะไปทองนะ เยี่ยมมากเนาะเดินทางปลอดภัยนะครับ
มึงจะต้อง
ออกมาเลย